สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน WWDC 2022 นะครับผม ซึ่งจัดอยู่ณ Apple Park นะครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการจัดงานณที่แห่งนี้นะครับ ที่แห่งนี้เป็นแมคคาเฟ่นะครับ หรือว่าเป็นโรงอาหารใน Apple Park นั่นเองนะครับผม สถานที่จัดงาน สังเกตว่าเป็นพื้นที่ outdoor นะครับผม จะมีที่นั่งกว่าประมาณ 1,000 ที่นั่งเลยนะครับ มี developer มากกว่า 1,000 คนนะครับ แล้วก็สื่อจากทั่วโลกนะครับที่มาจอยงานในครั้งนี้นะครับ พื้นที่สำหรับวันนี้อากาศดีมากครับผมเห็นแดดๆอย่างนี้นะครับ อากาศอยู่สักประมาณ 16 องศาครับ อากาศเย็นเลยทีเดียวนะฮะ ด้านหน้าของเรานะครับจะเป็นจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ที่จัดอยู่พื้นที่นะครับ ผมกลางแจ้งนะฮะบริเวณส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ผมนั่งอยู่นะจะเป็นโซนข้างในหน่อยนะครับ ผมก็จะมี ร่มนะฮะภายใต้อาคารนะครับเนี่ยก็จะบังแดดได้อยู่นะครับ ผมก็เมื่อกี้นะฮะเดินเข้ามานะครับ ในฝั่งนี้นะจะเห็นว่าเห็นตึกนะครับผมของ Ring Building นะครับ หรือว่ายานลำแม่ของ Apple Park นั่นเองนะครับ มีคนเข้ามาเยอะมากนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับ ผมก็จะมีการตรวจ ATK นะครับ ส่งผล การตรวจ ให้กับทาง Apple ก่อนที่จะร่วมงานนะครับ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากนะฮะทุกคนเลย นะครับเอาจริงๆคือถ้าใครติด2ขีดไม่ได้เข้ามางานนี้นะครับแต่ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยครับ ผมก็มีการแจกหน้ากากอนามัยให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวงาน WWDC 2022 ครั้งนี้นะครับ ผมจะเริ่มในอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม ประมาณ 9:50 ของที่นี่นะครับ หรือประมาณ 5:50 ของเวลาประเทศไทยนะครับ คาดว่าจะมีอะไรต่างๆ มาให้เราได้ดูกันเยอะแยะเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ